พูดถึงการงาน การเงิน และความมั่งคั่ง วิ่งเข้าหา ถ้าคุณใช้วิธีนี้และอยู่กับปัจจุบันให้เป็น เคยรู้สึกไหมว่า เราทำงานหนัก วิ่งไล่ตามเงิน วิ่งไล่ตามโอกาส แต่เหมือนมันยิ่งไกลออกไป แล้วเคยเห็นบางคนดูเหมือนไม่ได้พยายามอะไรมาก แต่กลับมีเงินมีโอกาสเข้ามาหาแบบง่ายๆไหม ความลับอยู่ที่พลังงานที่เขาส่งออกไป และวันนี้เรามีวิธีที่ทำให้งานเงินและความมั่งคั่ง วิ่งเข้าหาตัวคุณ ข้อ 1 อยู่กับปัจจุบันให้เป็น คนส่วนใหญ่มักกังวลกับอนาคต หรือมัวแต่เสียใจในอดีต จนลืมไปว่าพลังที่แท้จริงของเรา มันอยู่ที่ตอนนี้ ถ้าเรารู้วิธีอยู่กับปัจจุบันให้เป็น เราจะสามารถใช้พลังงานของเราดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาได้ ลองสังเกตดูซิว่า คนที่ทำอะไรมักจะพลาดหรือรู้สึกเหนื่อยตลอดเวลา ส่วนใหญ่เป็นเพราะเขามัวแต่คิดถึงผลลัพธ์มากเกินไป แทนที่จะอยู่กับสิ่งที่ทำอยู่จริงๆ พอเราไปโฟกัสที่จะสำเร็จเมื่อไหร่ หรือทำแบบนี้จะได้เงินจริงหรือเปล่า กลับกลายเป็นว่าเราสูญเสียพลังงานที่ควรใช้ในตอนนี้ไปหมดเลย ลองเปลี่ยนมุมมองใหม่ ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา ให้เราตั้งใจว่าวันนี้เราจะอยู่กับสิ่งที่ทำให้เต็มที่ สนุกกับมัน และทำให้ดีที่สุด แล้วดูว่าอะไรจะเปลี่ยนไป 2. ใช้วิธีนี้เพื่อให้พลังงานของคุณดึงดูดความมั่งคั่ง พลังที่ส่งออกไปมีผลต่อสิ่งที่เราจะได้รับเสมอ ถ้าเราทำทุกอย่างด้วยความกังวล กลัว หรือขาดแคลน เราจะยิ่งดึงดูดสถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกแบบนั้นมากขึ้น แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นส่งพลังของความมั่นใจ ความสนุก และความขอบคุณออกไป งาน เงิน และโอกาสดีๆ จะเข้ามาหาเราเอง ลองทำสิ่งนี้ดูทุกวันนะคะ เริ่มต้นด้วยพลังบวก ตื่นมาขอบคุณสิ่งที่มีอยู่แล้ว ทำทุกอย่างให้เต็มที่ ไม่ว่าจะงานเล็กงานใหญ่ ให้ทำด้วยใจที่สนุก เชื่อมั่นและปล่อยวาง ทำแล้วปล่อยให้จักรวาลจัดการ อย่ากดดันตัวเองเกินไป ข้อ 3 งานที่ใช่เงินที่รักจะมาหาคุณเอง เมื่อเราเปลี่ยนพลังงานของตัวเองจากความเครียด เป็นพลังของความมั่นใจและสนุกไปกับมัน ทุกอย่างจะเริ่มไหลลื่น งานที่ดี เงินที่ใช่ โอกาสที่เหมาะสมกับเราจะเริ่มเข้ามาหาเราเอง จงจำไว้ว่า อย่าวิ่งไล่ตามความมั่งคั่ง แต่จงเป็นแม่เหล็กดึงดูดมันเข้ามา ลองใช้วิธีนี้ดูแล้วมาดูกันว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปยังไง